ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ 22 มกราคม 2569 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้หัวใจในเกมรับธนวิชญ์ สุยานีพร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อทีมชาติไทย U17 ปีโดยงานนี้ธนวิชญ์ สุยานีกองหลังทีมชาติไทย U17 ปีเปิดใจก่อนทำการแข่งขัน AFC U17 ปีอาเซียนคัพซาอุดิอาระเบีย 2026 ในครั้งนี้ซึ่งในการฝึกซ้อมที่ผ่านมานั้นผมรู้สึกสนุกครับโดยสามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีโดยส่วนตัวนั้นพอใจกับการซ้อมของตนเองเป็นอย่างมากสิ่งที่ต้องยังเป็นจุดที่ต้องแก้ไขผมเองก็มองว่าเรื่องของการสื่อสารและการเล่นกับเพื่อนให้ได้ดีที่สุดครับการกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งของผมส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าดีครับและขอบคุณที่โค้ชมาโก้เห็นศักยภาพในตัวผมนะครับผมจะพิสูจน์ตนเองและก็จะทำให้เต็มที่จนมีชื่อติดทีมไปแข่งขันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ให้จงได้ฝากแฟนๆฟุตบอลชาวไทยทุกคนช่วยเชียร์พวกผมกันด้วยนะครับทุกคนจะทำให้เต็มที่แน่นอนครับโดยงานนี้ธนวิชญ์ สุยานีกองหลังทีมชาติไทย U17 ปีเปิดใจก่อนการฝึกซ้อมในแคมป์แรกเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขัน AFC U17 ปีอาเซียนคัพซาอุดิอาระเบีย 2026 ทางนี้ทีมชาติไทย U17 ปีชุดนี้จะเก็บตัวที่ใจฟ้าอะคาเดมี่จังหวัดลพบุรีไปจนถึงวันที่ 21 มกราคม 2569 ก่อนจะมีการเรียกตัวเก็บตัวฝึกซ้อมกันอีกครั้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในครั้งนี้กันต่อไปสำหรับการเก็บตัวในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องของทีมชาติไทย U17 ปีก่อนจะสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 2026 ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ 7 ถึง 24 พฤษภาคม ณ ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้นั่นเองครับก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์น้องคนนี้กันด้วยครับใจมันได้จริงๆนะฮะไอเด็กคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้คณะป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตตัดสินใจแล้วปมลู่วิ่งหักศอกงบประมาณ 6.9 ล้านบาทมันไม่ใช่นะเมื่องานนี้ปปช.สงขลาลงพื้นที่ตรวจสอบเองลู่วิ่งหักศอกสนามกีฬาเทศบาลเมืองปาดังเบซาหลังเกิดเหตุดราม่าหนักจากกรณีภาพที่เป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียนะฮะเมื่อสนามเทศบาลเมืองปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากลายเป็นจุดสนใจทันทีโดยที่มีลู่วิ่งซึ่งเป็นโค้งหักศอกใช้งบประมาณในการสร้างทั้งหมด 6.9 ล้านบาทภายหลังจากที่มีการยืนยันแล้วว่าลู่วิ่งดังกล่าวนั้นไม่ได้สร้างขึ้นมาสำหรับการแข่งขันแต่ว่าใช้ในการออกกำลังกายโดยทางด้านของฝั่งตัวแทนของอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์บอกว่าอดีตนั้นพื้นที่ปาดังเบซา ยังไม่มีสนามกีฬาที่ได้มาตรฐาน อีกทั้งบริเวณดังกล่าวนั้นตั้งอยู่ในติดชายแดนประเทศมาเลเซีย จึงมีแนวความคิดที่จะพัฒนาเป็นพื้นที่กีฬา เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาพื้นที่จริงสำหรับการก่อสร้างในสนามฟุตบอลและก็ลู่วิ่ง ตามทางด้านของฝั่งมาตรฐานสากล กลับพบว่ามีข้อจำกัดด้านขนาดที่ดิน หลังการหารือร่วมกัน จึงมีมติให้ยึดสนามฟุตบอลเป็นหลัก ส่วนลู่วิ่งออกแบบมาเพื่อให้ประชาชนนั้นได้เดินเล่นและก็ออกกำลังกายทั่วไป ซึ่งไม่สามารถจะรองรับการแข่งขันกรีฑาในระดับมาตรฐานที่เกิดขึ้นได้ ล่าสุดนั้นนายรามวสุธนพินโยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลาก็ได้พร้อมด้วยนายปุริปรัตน์นะฮะหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตและก็เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงสร้างก่อสร้างสนามกีฬาฟุตบอลหญ้าเทียมพร้อมกับลู่วิ่งยางสังเคราะห์ณเทศบาลเมืองประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหลังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของสภาพลู่วิ่งที่มีลักษณะเป็นมุมหักเหลี่ยมหรือว่าวิ่งหักศอกจนอาจจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่เกิดขึ้นจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าโครงการดังกล่าวดำเนินการในวงเงินสัญญาอยู่ที่ 34,990,000 บาท โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นหน่วยงานรับผิดชอบและก็บริษัท TNG ไทยนันเป็นผู้รับจัดจ้างโครงการนี้จัดตั้งอยู่ในพื้นที่การดูแลของเทศบาลเมืองประดังเบซาซึ่งปัจจุบันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเพื่อจะส่งมอบให้แก่การดูแลรับผิดชอบในครั้งนี้ทั้งนี้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลาได้มีข้อเสนอและก็ประเด็นตรวจสอบที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. การบริหารจัดการช่วงรอการส่งมอบภาวะสุญญากาศที่เกิดขึ้นปปช.กำชับให้อบจ.สงขลาเร่งดำเนินการส่งมอบโครงการนี้ให้กับเทศบาลเมืองประดังเบซาโดยไวเพื่อป้องกันภาวะสุญญากาศในการบริหารจัดการเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นเริ่มพบปัญหาการขาดการดูแลต่อเนื่องหากเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินหรือวัสดุอุปกรณ์ช่วงนี้จะทำให้เกิดความชัดเจนนะว่าหน่วยงานใดต้องเป็นผู้รับผิดชอบงบประมาณในการซ่อมแซมต่อมาข้อที่ 2 การดูแลรักษาและก็ระบายน้ำจากการตรวจสอบสภาพพื้นที่พบข้อกังวลในเรื่องของการบำรุงรักษาหญ้าและการตัดหญ้าบริเวณขอบสนามที่เริ่มรกร้างรวมถึงระบบระบายน้ำของสนามที่ต้องการตรวจสอบนะว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่เพื่อป้องกันน้ำขังซึ่งจะส่งผลเสียต่ออายุการใช้งานของผิวลู่วิ่งยางสังเคราะห์ระบบฟูพูหรือว่าโพลียูเทนผสมเม็ดยางติดตั้งแบบเททับและก็ชั้นผิวหน้าโรยด้วยเม็ดยางหรือว่า EPDM หากว่าการระบายน้ำไม่มีประสิทธิภาพจะทำให้ชั้นยางนั้นเสื่อมสภาพเร็วกว่ากำหนด ต่อมาข้อที่ 3 ตรวจสอบเชิงลึกในเอกสาร และก็ราคากลางโดยปปช.นั้นผมจะดำเนินการตรวจสอบย้อนหลังในส่วนของข้อกำหนดคุณลักษณะว่ามีการระบุรูปแบบลู่วิ่งให้เป็นลักษณะหักศอกตั้งแต่ต้นหรือไม่และเป็นไปตามหลักวิศวกรรมสนามกีฬาหรือไม่รวมถึงการตรวจสอบใบแจ้งปริมาณงานและก็ราคา โดยการกำหนดราคากลางว่ามีความเหมาะสมสอดคล้องกับเนื้อหาที่ปรากฏจริงไหมเพื่อจะขยายผลว่ามีการทุจริตหรือว่าเอื้อประโยชน์ในครั้งนี้ขั้นตอนการออกแบบและจัดซื้อจัดจ้างจริงหรือไม่การตรวจสอบในครั้งนี้ก็ไม่ได้ถูเพียงแค่รูปลักษณ์ของสนามที่แปลกตาเท่านั้นแต่เรานั้นมุ่งเน้นไปที่ความคุ้มค่าของงบประมาณแผ่นดินเกือบ 35 ล้านบาทว่าประชาชนจะได้รับประโยชน์สูงสุดและก็ตัวโครงการนั้นมีความโปร่งใสทุกขั้นตอนหรือไม่นายรามวสุธนพินโยได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้เป็นว่างานนี้เรื่องใหญ่พอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อิชิอิเปิดเผยหลังจากที่ BG ปทุมบุกเชือดเมืองทองเลี้ยวรอบ 8 ทีมเมืองไทยครับ โดยกุนซือเดอะแรบบิทเองชื่นชมนักเตะที่ทำได้ดีตามที่ซ้อมกันมาหลังบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทัพกิเลนผยองซึ่งงานนี้มาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอน BG ปทุมเปิดเผยหลังเกมบุกไปชนะเมืองทอง 2-0 ศึกเมืองไทยครับในฤดูกาล 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อวันที่ 11 มกราคมโดยมาสดาอิชิอิได้เปิดเผยครั้งนี้บอกว่าเกมนี้สิ่งแรกเลยนะคือเราชนะและก็ไม่เสียประตูถือว่าเป็นสิ่งที่เรานั้นซ้อมกันมาและก็ได้เพิ่มระดับในจุดนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราซ้อมกันมาทีละนิดการที่เราเน้นเพิ่มระดับตรงนี้ขึ้นมานั้นถือว่าเป็นจุดที่ดีและเราต้องทำได้ในส่วนของความเข้าใจในเกมรวมไปถึงรูปแบบการเล่นคิดว่านักเตะจะดีขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้เรานั้นยังคงมีความเข้มข้นที่นักเตะจะต้องพัฒนาตลอด 90 นาทีเพื่อจะให้ลงเล่นครบ 90 นาทีเรื่องนี้ต้องปรับปรุงด้วยผมก็ต้องดูฟอร์มของนักเตะไปเกมต่อไปครับว่านักเตะจะเป็นยังไงในการฝึกซ้อมอย่างเช่นเกมการแข่งขันในวันนี้นักเตะมีอาการบาดเจ็บอะไรแบบนี้ไหมก็จะพยายามดูไม่ให้นักเตะบาดเจ็บเยอะจนเกินไปหรือใครที่บาดเจ็บก็จะพยายาม rotation ในครั้งนี้อิชิอิก็ได้กล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ BG ปทุมนั้นจะกลับมาเปิดสนามทรู BG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานี FC ในศึกไทยลีกวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคมเวลา 18:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์คณะของ BG ปทุมกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอีวานโควิชลั่นเมืองทองพลาดเองหลังอดลุยรอบ 8 ทีมเมืองไทยครับโดยเฮดโค้ชกิเลนผยองเปิดเผยว่าทีมไม่ได้แย่มากหลังจากที่หมดลุ้นถ้วยในฤดูกาล 2025 พ่ายแพ้ทัพเดอะแรบบิทในครั้งนี้ซึ่งมาริโออีวานโควิชหัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทองได้เปิดเผยหลังเกมเปิดบ้านพ่าย BG ปทุมไป 0-2 ศึกเมืองไทยคัพ 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้ายวันที่ 11 มกราคมโดยมาริโออีวานโควิชได้เปิดเผยครั้งนี้บอกว่าครึ่งแรกนั้นเราพยายามจะเล่นเกมรับให้ได้มากยิ่งขึ้น ผมตัดสินใจตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วให้ลูกทีมเล่นเกมรับที่เราดู ก็ไม่ได้แย่นะความผิดพลาดของเรานั้น2ประตูที่เราเสียก็มาจากความผิดพลาดของเราเองจริงๆก็ต้องดูความจริงของผู้เล่นของ BG ปทุมนั้นคุณภาพเขาดูดีกว่าผู้เล่นของเราเยอะช่วงนี้เขาฟอร์มดีด้วยเราก็ต้องยอมรับกับและก็ยินดีกับ BG ปทุมด้วยครับอีวานโควิชก็ได้กล่าวทิ้งท้าย และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ 11 มกราคม 2569 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ